New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ ผมเอี่ยวศิวภาคครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้จัดนานมากต้องขออภัยผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเพิ่งไปทริปจักรยานทริปหนึ่งชื่อว่า DustVenture นะครับ มาจากคำว่า Dust กับ Adventure บวกกันนะครับ ฟังชื่อทริปก็น่าจะพอเดาออกนะครับ <laughs> ว่าเป็นทริปแบบไหนนะครับ ก็เป็นทริปที่จัดโดยร้านจักรยานสองร้านนะครับ ซึ่งนักปั่นสายทัวริงหรือสายเสือภูเขาสายเสือหมอบที่อยู่แถวปากช่องน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ร้านแรกคือร้านที่ชื่อว่า Bok Bok Bike นะครับ อยู่แถวนางเลิ้งนะครับ ก็เป็นร้านจักรยานที่ถนัดจักรยานท่องเที่ยวนะครับ ผู้ฟังน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ผมก็เคยเชิญพี่หมาประพฤติปราสารที่เป็นเจ้าของร้านมา มาเล่าใน New Bike Day สองสามเทปแล้วนะครับ อีกร้านหนึ่งคือร้านจักรยานที่ชื่อว่า Big Mountain Pakchong นะครับ เจ้าของร้านคือพี่หุยหรือเฮียหุยนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในร้านที่ผมได้ยินชื่อมานานมากนะครับ นี่เป็นโอกาสดีที่ได้ไปร่วมทริปของร้านนี้นะครับผม ทริปนี้จริงๆแล้วปั่นที่แถวเขื่อนลำพะเพลิงครับ ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ เส้นทางเนี่ยจริงๆเราก็จะวนอยู่ใน พื้นที่รอยต่อระหว่าง สาม อำเภอนะครับ นั่นก็คือปักธงชัย วังน้ำเขียว แล้วก็ปากช่องนะครับ แล้วก็เส้นทางเนี่ยมันจะเป็นทางตามชื่อครับ ก็จะเป็นทางฝุ่นฝุ่นกรวดๆหินเดินเขาปั่นขึ้นเขาลงห้วยกันยับมากเลยครับทริปนี้ จริงๆแล้วเป็นทริปที่เหมาะกับจักรยานเสือภูเขากับ Adventure Bike มากนะครับ แต่ว่าทริปนี้เผอิญว่าผมเอา Passanter ไปนะครับ ก็เป็นจักรยานแนว Light Touring นะครับ ก็สมบุกสมบันเล็กน้อยนะครับ มีจอดเข็นขึ้นอะไรพวกนี้บ้างนะครับ ก็สนุกดีครับ ถือว่าเป็นรสชาติที่ไม่ได้ปั่นแบบนี้มานานมากเลยครับ สนุกสนานมากนะครับผม จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผู้ฟังที่ฟังแล้วอยากจะรู้ว่าทริปเป็นแบบไหน ก็แนะนำว่าให้ไปดูเส้นทาง หรือว่าไปดูรายละเอียดของทริปได้ที่เพจของ Bok Bok Bike แล้วก็ Big Mountain Pakchong นะครับ เวลาปั่นทริปแบบนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าในหัวผมมันก็จะมีเรื่องที่คิดมากมายแหละ แต่ว่าผมแม้ว่าจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการขีดเขียนหรือว่าการเล่าเรื่องนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าการปั่นจักรยานจะเป็นกิจกรรมที่ใช้เพื่อแสวงหาความหมาย หรือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ค้นพบอะไรบางอย่างขนาดนั้นนะครับ คือไม่ ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้น แค่รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ได้อยู่กับตัวเอง เป็นกิจกรรมที่มอบความบันเทิงผ่านการเดินทาง หรือจะเรียกว่าเป็นทรมานบันเทิงก็ได้นะครับ คือมันเป็น มันเป็นการปั่นจักรยานที่ทำให้เราได้ ได้ค้นพบ อ่า ความสงบของตัวเองนะครับ ได้เดินทางอย่างสนุกสนานนะครับ ก็คิดว่าจริงๆแล้วมันมีแค่นั้นแหละ เพียงแต่ว่าทริปนี้เผอิญว่าเป็นทริปที่ผม เจออุปสรรคหลายๆเรื่องบนเส้นทางนะครับ แล้วก็ หลายๆเรื่องเหล่านั้นพอคิดดีๆเนี่ยมันก็มีบางเรื่องที่ สามารถเล่าเชื่อมโยงหรือว่าสะท้อนสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องเล็กๆเหล่านี้ให้ฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมผมค้นพบจากทริปนี้นะครับ เรื่องเล็กๆเรื่องแรกนะครับ ก็คือทริปเนี่ยมันปั่นปั่นผ่านทางที่มันหลากหลายมากๆนะครับ เราก็จะชอบเจอทางแบบนึง ซึ่งมันเป็นเหมือน เหมือนทางที่ ผ่านอุปสรรคที่เราไม่มั่นใจว่าจะไปได้หรือเปล่าครับ เช่นลงดิ่งลงเขามาแล้วก็เจอกับ กรวดหนักๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปั่นไปเส้นไหนดีครับ หรือว่าไปเจอกับแอ่งน้ำ แล้วก็มีทางโคลนๆแฉะๆอยู่สองข้างทาง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปทางไหนดีนะครับ เวลาเจอทางแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น คนที่เล่นเสือภูเขาเนี่ย ก็จะ คุ้นเคยกับการปั่นผ่านเส้นทางแบบนี้ แล้วก็มันจะมีศัพท์คำหนึ่งที่ใช้ในในคนเล่นเสือภูเขาครับ เขาเรียกว่าการอ่านลาย การอ่านลายก็คือการที่เราเจออุปสรรคที่อยู่บนเส้นทางแล้วเรารู้ว่า ไปเส้นไหนเราจะปั่นได้อย่างปลอดภัยครับ เช่นสมมติว่า ถ้าเกิดเป็นนักปั่นที่มีประสบการณ์มากหน่อย เขาก็จะรู้ว่าถ้าเกิดว่าปั่นบน หินที่มันเรียบแบบนี้ลักษณะประมาณนี้ รอดแน่ๆ คือปั่นได้แน่ๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอทางโคลนก็อย่าไปปั่นบนบนเส้นนี้ อย่าอย่าไปปั่นผ่านเส้นนี้ เพราะว่ามันจะทำให้คุณล้มคว่ำได้นะครับ นี่คือการอ่านลายนะฮะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นนักปั่นที่เชี่ยวชาญหน่อยเนี่ย เวลาที่เขาเจอทางแบบนี้หรือเจออุปสรรคแบบนี้ครับ เขาก็ปั่นผ่านไปเลยครับ ลุยไปเลย คือเราเขาสามารถอ่านลายภายในเสี้ยววินาทีได้ว่าจะต้องปั่นผ่านเส้นไหน แต่เผอิญว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้น <laughs> เป็นนักปั่น beginner มากๆ นักปั่นมือใหม่มากๆนะครับ เจอทางแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำ ในระหว่างที่เจออุปสรรคแบบนี้บ่อยมากๆครับ ก็คือการจอดครับ หยุดดูมันก่อน อาจจะเป็นอาจจะเป็นโชคดีว่าทริปนี้ผมไม่ได้ไปคนเดียว แต่ว่าไปปั่นกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็มีประสบการณ์ในการปั่นเส้นทางแบบนี้มาเยอะมากเลยครับ ผมน่าจะเป็นคนที่ประสบการณ์อ่อนด้อยที่สุดนะฮะ เขาก็จะรู้ว่าไอ้ลายแบบไหนที่มันควรจะปั่นผ่านไป แล้วเขาก็มักจะหยุดรอเพื่อ ดูคนข้างหลังที่เป็นเป็นผู้ร่วมทีมครับว่าเฮ้ยเคยปั่นแบบนี้หรือเปล่าปั่นผ่านเส้นไหน ควรเหมือนเหมือนแนะนำกันนะครับ ว่าควรจะปั่นบนลายแบบไหนดี ปั่นไปทางซ้ายดีหรือจะปั่นไปทางขวาดีครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมมาคนเดียวเนี่ยบางทีผมอาจจะใช้วิธีไม่ลุยผ่านไปเลยก็จูงเข็นไปเลยเหมือนกันนะฮะแต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่ผมมานั่งจอดแล้วก็นั่งมานั่งพิจารณาดูว่าเอ๊ะ ทางแบบนี้ควรจะไปยังไงครับผมว่ามันมันเป็นภาพที่ผมเคยเห็นใน ในวิดีโอบันทึกทริปเกี่ยวกับเสือภูเขามาบ้างนะฮะเวลาที่เจอแบบอุปสรรคแล้วเราก็จะเจอกลุ่มคนเสือภูเขากำลังยืนดู ทางทางเทรลที่มันดูยากๆอยู่ว่ามันจะไปยังไงอะไรเงี้ยครับก็ทริปนี้ได้มีประสบการณ์แบบนั้นบ้างครับแล้วก็เลยค้นพบอะไรบางอย่างเหมือนกันว่า จริงแล้วไอ้การปั่นผ่านอุปสรรคแบบนี้การหยุดหยุดดูลายแบบนี้เนี่ย ไอ้การหยุดดูเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นอะไรต่างๆชัดขึ้นเหมือนกันนะครับ มันเหมือนทำให้เรารู้ว่าการอ่านลายเนี่ยมันควรจะต้องไปเส้นไหนหรือบางทีการได้ฟังผู้ที่มีความรู้มาแนะนำเนี่ยมันก็มีประโยชน์มากในการปั่นผ่านทางแบบนี้เหมือนกันนะครับ ผมนึกถึงเวลาที่เราผ่านอุปสรรคยากๆในชีวิตนะครับ มันมีวิธีการหลากหลายที่มันจะก้าวข้ามผ่านมันไปบางคนก็ลุยไปเลยครับคือ ไม่สนละยังไงกูก็จะไปทางนี้ครับ หรือบางคนก็ อาจจะ ไม่กล้าผ่านมันไปเลยก็ได้คือหยุดเลยก็ได้แล้วก็ถอยหลังกลับไปเส้นทางเดิมก็ได้เหมือนกัน สำหรับผมผมรู้สึกว่าการได้หยุดดูมันเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพอะไรชัดขึ้นและรู้วิธีการที่จะผ่านมันไปอย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ บางครั้งเวลาเราพยายามจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างยากๆในชีวิตเนี่ย บางทีเราไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งหยุดดูครับไม่ไม่มีเวลาจะมานั่งพิจารณาดูก่อนที่จะตัดสินใจว่า จะต้องไปทางไหน แต่ว่าหลายๆครั้งถ้าเกิดว่าเราหยุดดูมันนานเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่ไปไหนเหมือนกันนะครับบางทีการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคในชีวิตมันอาจจะเป็นการ รักษาสมดุลกันระหว่างการหยุดดูหรือความกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านมันไป มันก็ไม่ได้มี solution ไหนที่มันสอดคล้องหรือเหมาะสมกับทุกสถานการณ์นะครับมันแล้วแต่คุณว่าคุณจะมองเรื่องนี้มันยังไงครับ หลายๆครั้งการหยุดดูมันก่อนก็ทำให้เราตัดสินใจได้ชัดเจนมากขึ้น หรือบางครั้งการ หยุดดูนานเกินไปทำให้เราตัดสินใจช้าลงหรือไม่กล้าตัดสินใจเลยมันก็เป็นเรื่องแย่กับชีวิตเหมือนกันบางทีการลุยผ่านมันไปเลยอึดใจเดียวบางทีมันดีกว่าเหมือนกันนะครับทริปนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นทริปที่ผมเอาจักรยานแนว Light Touring ไปหรือเอาเอารุ่น Pass Hunter ไปครับมันทำให้ เอ่อผมปั่นผ่านอุปสรรคแบบนี้ไปยากเหมือนกันนะฮะคือสุดท้ายเราก็ต้องใช้วิธีลงเข็นหลายๆรอบเหมือนกันนะฮะ มันก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วโอเคข้อแรกการลงเข็นน่ะมันไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายหรอกครับบางทีการแก้ปัญหาบางอย่างในชีวิตเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้วิธีที่การที่ช้าหน่อยแต่ชัวร์ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าทริปนี้ผมเอา จักรยานที่มันเหมาะสมกับเส้นทางมาครับอย่างเช่นเอาเสือภูเขามา หรือเอา Adventure Bike มาที่มียางโตๆเนี่ย ผมว่าเราก็จะผ่านอุปสรรคแบบนี้ไปได้ง่ายขึ้นนะครับ หลายๆครั้งเวลาที่เราใช้ชีวิตไปเนี่ย เวลาเจอปัญหาเราจะรู้สึกว่า ถ้าเกิดเป็นคนที่มั่นใจเยอะๆนะครับก็จะรู้สึกว่าฉันผ่านมันไปได้ทุกเรื่องครับ อันที่จริงมันก็ใช่แหละครับมันผ่านไปได้ทุกเรื่องแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราสะสมประสบการณ์ความรู้ มากพอ มันจะทำให้เราผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ง่ายขึ้นนะครับ หลายๆครั้งเราลืมไปว่า ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้สามารถผ่านได้ทุกอุปสรรคนะครับมันมีหลายเรื่องที่เราก้าวข้ามผ่านมันไปไม่ได้เหมือนกันนะครับมันก็จำเป็นต้องไปช้าๆเหมือนเราที่เหมือนเราจูงจักรยานเข็นข้ามมันไปครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะก้าวข้ามผ่านมันไปอย่างง่ายขึ้นเราก็ควรจะต้องมี อ่าหรือต้องหาความรู้หรือสะสมประสบการณ์มากกว่านี้หน่อยครับ มันก็เหมือนจักรยานที่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกจักรยานที่มันถูกต้องกับเส้นทางมันก็ทำให้คุณปั่นผ่านไปได้ ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ เรื่องเล็กๆเรื่องที่สองที่ผมเจอในทริปนี้ครับก็คือต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี้สมมุติว่าเรารู้ว่าเราจะปั่นผ่านลายไหนแล้วเนี่ยทริปนี้มันทำให้ผมพบว่า ถ้าเกิดว่าใจเราไปจดจ่อกับการ ไปจดจ่อกับการบังคับจักรยาน ด้วยมือและเท้ามากเกินไปเนี่ย มันทำให้เราหลุดลายทันทีครับคือไปไปไม่ได้ครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันสมมติว่าผมตั้งใจจะไปลายนี้เราพยายามที่จะแบบ ใจมันจดจ่ออยู่กับมือว่าเออฉันจะต้องคุมจักรยานไปในทางแบบนี้เนี่ยสุดท้ายมันเป๋ทุกทีครับ แต่ มันมีอยู่บางจุดที่ผมลอง มีสมาธิจดจ่ออยู่กับการปั่นบนทางครับคือไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยแต่สนใจแค่ว่า ฉันจะไปทางนี้ครับคือใจคิดจะอยู่แค่นี้ สุดท้ายแล้วว่ามันทำให้ผ่านมันไปได้ง่ายกว่า มันเหมือนกับว่าพอใจจดจ่อไปอยู่กับทางที่มันจะไปอะครับ มือกับเท้ามันไปเองฮะร่างกายของของเราอะไปมันเอง โดยอัตโนมัติเลยนะครับไม่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน มันอาจจะคล้ายๆกับการ ปั่นจักรยานหัดปั่นจักรยานแรกๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาปั่นจักรยานแรกๆเนี่ยมันก็จะมีคนที่คอยมาแนะนำคุณใช่ไหมครับว่าเออคุณจะต้องปั่นแบบไหนคุณจะต้องทรงตัวแบบไหน อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ตามที่ปั่นจักรยานเป็นแล้วครับ แล้วผมพบความจริงข้อนึงคือว่า เวลาปั่นจักรยานแรกๆเนี่ยสุดท้ายแล้วอะ เทคนิคเหล่านั้นมันช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ใจที่มันจะ กล้า ปั่นมันไป โดยคนที่แบบไม่เคยปั่นมาก่อนเนี่ยสุดท้ายแล้วมันทำให้เรา ปั่นไปปั่นผ่านมันไปได้เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันกับการปั่นบนเส้นทางที่ขรุขระแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าใจเรามันมุ่งมั่นมากพอที่จะอยู่บนเส้นทางนี้จริงๆแล้วอะมันก็ทำให้เรา ผ่านมันไปได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ เรื่องเล็กๆเรื่องสุดท้ายที่ผมค้นพบนะครับก็คืออย่างที่บอก มันเป็นทริปที่ผมเจอทางขรุขระทางขึ้นเขาลงห้วยเยอะมากครับแน่นอนว่ามันมีทางขึ้นเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาปั่นขึ้นเขาเนี่ย จริงๆแล้วผมว่ามันก็สอนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับโดยไม่รู้ตัวเลยมันมันเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวเองอย่างอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยปั่นขึ้นเขาก็จะรู้ดีว่ามันยากลำบากมากๆเวลาเจอทางชันๆแล้ว เกียร์หมดคือใส่เกียร์ต่ำแค่ไหนก็ไม่พอเนี่ยสุดท้ายแล้วมันทำอะไรไม่ได้ครับมันก็แค่ ต้องปั่นผ่านมันไปหรือถ้าเกิดปั่นผ่านไม่ไหวก็เข็นมันไปครับ ผมน่าจะเคยปั่นขึ้นเขามาระดับหนึ่ง อ่า ไม่ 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 ไม่อยากเรียกว่าปั่นผ่านมาเยอะนะครับ แล้วทุกครั้งเนี่ย ที่ปั่นผ่านทางแบบนี้ ผมรู้สึกว่าประสบการณ์และภาพที่เห็นหรือแรงที่ใช้ความทุกข์ทรมานที่อยู่บนจักรยานเวลาขึ้นเขาเนี่ย มันผูกติดอยู่กับตัวเองนานเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราเจออุปสรรคอะไรที่มัน ยากมากๆ หรือว่ามัน ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเนี่ย ในใจผมมันจะคิดชอบคิดถึงการปั่นขึ้นเขาทุกทีเลยครับ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเรา เราจะชอบ นึกย้อนไปว่า ไอ้ปัญหาที่เราเจออยู่ทุกวันนี้มันก็เป็นเหมือนกันปั่นจักรยานขึ้นเขานั่นแหละ สุดท้ายแล้วอะครับ ถ้าคุณจะผ่านทุกอย่างมันไปได้อะ มันไม่มีอะไรที่มัน ซับซ้อนไปกว่าการค่อยๆทำทีละอย่างครับ เหมือนค่อยๆปั่นจักรยานขึ้นเขาครับ สุดท้ายมันไม่มีเกียร์วิเศษเกียร์ไหนที่คุณกดปุ๊บแล้วมันจะพาคุณไปข้างบนได้เลยอย่างรวดเร็ว ยกเว้นว่าคุณใช้จักรยานไฟฟ้านะฮะ นั่นก็อีกเรื่องนึง แต่สุดท้ายแล้วครับ การก้าวไปข้างหน้าทีละเล็กละน้อยอะครับ มันทำให้เราไปถึงยอดได้เหมือนกัน มันอาจจะช้าหน่อย มันอาจจะยากลำบากหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณจดจ่อกับมันได้ จริงๆแล้วมันก็ขึ้นเขาไปได้เหมือนกัน ไปสู่จุด จุดสูงสุดได้เหมือนกันนะครับผม ผมก็พบว่าไอ้ประสบการณ์การขึ้นเขาเนี่ยมันสอนอะไรผมหลายๆเรื่องเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ผมค่อยๆเรียนรู้ที่จะ ผ่านปัญหาในชีวิตไปได้โดยการ ก้าวทีละก้าวเหมือนค่อยๆทำไป สุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่าค่อยๆทำไป แล้วก็ ปัญหาข้างหน้ามันจะ ดีร้ายยังไง มันมีบางเรื่องที่เราทำได้ มันมีทางบางเรื่องที่เราทำไม่ได้ ก็ทำเท่าที่ไหวครับ สุดท้ายแล้วมัน มัน มันทำได้แค่นั้นจริงๆ ผมเชื่อว่าประสบการณ์มันเป็นการสะสมเรื่องราวเล็กๆในชีวิตนะครับ มันอาจจะเป็น กิจกรรมที่คุณทำ มันอาจจะเป็นการเดินทางที่คุณผ่านมา อย่างเช่นทริปจักรยานนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการเดินทางเหมือนกันที่จะกลับมาเป็นประสบการณ์ชีวิตในชีวิตเหมือนกันนะครับ ไอ้สิ่งเล็กๆเหล่านี้ที่เราสะสมมาเนี่ย มันจะตกตะกอนในตัวเรา มันจะช่วยให้เรา ทบทวนมัน เรียนรู้มัน แล้วก็หาวิธีที่จะ ก้าวผ่านปัญหาทุกเรื่องไป โดยที่ทำให้เราเจ็บตัวน้อยลงนะครับ หรือเจ็บตัวน้อยที่สุด ก็เป็นหนึ่งในเรื่องเล็กๆที่ผมค้นพบในทริปจักรยานนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ แต่ถ้ามันจะไม่มีประโยชน์หรืออะไร หรือว่าฟังแล้ว คุณเหี่ยวมาเล่าอะไรให้ผมฟัง ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยผมก็มาเล่าให้ฟังว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปปั่นจักรยานที่ไหนมาบ้าง และหวังว่าทุกท่านจะปั่นจักรยานอย่างมีความสุขนะครับ พบกันใหม่ตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ
New Bike Day Podcast เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี